มันจะเป็นไปได้เหรอ ลุงเป็นซุปตา เค้กเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งอะ ลุงมีระเบียบวินัยเป๊ะ แต่เค้กเลื่อยเปื่อยตื่นก็สายห้องก็รกโต๊ะทำงานก็ไม่จัด ชีวิตเราสองคนมันต่างกันมากเลยอะ ก็เหมือนส่วนผสมในเค้กนี่แหละ บานอฟฟี่มันต้องใช้กล้วย มันใช้มะตูมไม่ได้ มันไม่นัว
เค้กกำลังจะบอกว่า ยังไงเราสองคน ก็ไม่มีทางเข้ากันได้งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ทำวอล์กถ้าคุณไม่ทำ คุณก็ต้องจ่ายชดเชยให้เราตามสัญญานะคะคุณดน
ครับ อันนี้ผมทราบครับ
ถ้าไม่ทำวอล์ก คุณก็เตรียมจ่ายค่าปรับเลยแล้วกัน
คุณพันธ์ครับ คุณพันธ์ครับ
เค้ก ที่เค้กบอกว่าคิดมาทั้งคืนคือเรื่องนี้ แล้วใจพี่ทำยังไงอะ พี่ไปไม่ถูกกันนะเค้ก
ก็ กินขนมก่อนนะคะเดี๋ยวก็คิดออก
เค้ก พี่คงไม่มีอารมณ์กินหรอก
ลองชิมดูก่อนค่ะ ลองชิมขนมกับชาด้วยกันสิคะ
นี่ชามะตูม
ใช่ค่ะ เป็นไงคะ
พี่ว่ามันดีเลยนะ ดีเลยอ่ะมันเข้ากับขนมแบบดีกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ
นี่แหละค่ะ คำตอบที่เค้กคิดมาทั้งคืน จะไปดันทุลังฝืนยัดเยียดมะตูมไปใช้แทนกล้วยทำไมอ่ะ ในเมื่อเราแค่ปรับตัวนิดปรับวิธีคิดหน่อย มะตูมกับมาดอฟฟี่ ก็ไปด้วยกันได้
จริงจริง จริงด้วยจริงที่สุดเลยเค้ก
เราอาจจะรวมเป็น1ไว้ได้ แต่เราจะเป็น11ค่ะ
ฮะ11
ก็11คือ1กับ1ไงคะมันจะต้องมีเลข1 2ตัวคู่กันเท่านั้นถึงจะเป็น11ได้ นี่ไง
อ๋อ11
เค้กจะ ทำบล็อกกับลุงนะคะ
จริงนะ
จริงค่ะ
จริงนะ พูดแล้วนะ
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ